เลือกตัวที่ระบบเลือก
ระบบมันเลือกอะไรให้กูวะเมื่อกี้ น่าจะเป็นแฮมมอนนะ
ระบบมันเรื่องแอดให้กูอะ จะโดนแย่ง
My business, my rules.
บอกเลยส่งเมอร์ซี่ไปตัวเดียวเนี่ยชนะแล้วเกมเนี่ย
ระบบเลือกแอชแต่กูโดนแย่ง
แล้วแน็กก็พิมพ์ไปบอกมันดิว่าเลือกตัวที่ระบบเลือก
เลือกตัวที่ยูเซวันอ้าไง
We all have our jobs to do.
ยูเซวันอาไม่เท่าไหร่ยังไม่ชนะกันเลยไม่ใช่เหรอ
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ชนะแล้วด้วย
นี่ ชนะก่อนในตายูเซวันห้าแล้วแหละ
<laughs> แล้วไม่ชนะอีกเลย
ที่มันบอกว่า nice comeback เนี่ยเขาบอกว่าอะไรใช่หรอ
เราแค่เราแค่ไม่อยากชนะผมวะถ้าแบบสมมติว่าเราใส่เมอร์ซี่ทุกตามันชนะอยู่แล้ว
เออว่ะ
ไม่ใช่ไง
ใส่เมอร์ซี่ทุกตาได้ยังไง
โอเค มั่นใจเหลือเกิน
ต้องคิดอะไรที่มันแบบ นอกกรอบแบบลองดูซิไม่ใส่
ต้องเซวันน่า
เออไม่ใส่ฮิวเลยจะเป็นยังไงวะจะชนะกันไหมอย่างเงี้ย
ยิงไม่โดนนะคุณ ฟาร่าจะตาย มีซอมบราอีกแล้วหรือ
โอ้ยช่วยด้วยอยู่เซวันน่าช่วยด้วย
มันชุบมาทำไมวะน่ะ เชิด
ไอเฮลวะ ทำไมมันไม่ตายกันเลยวะเพื่อน
ก็นั่นนะสิ
นะ
กูกับปอนยิงไม่โดนแน่เลย ใช่ไหมปอน ปอนได้กี่เป้ง
ใช่ไม่โดนเลย
เออ นั่นแหละ เหตุผล It's just reason เฮ้ย what the อย่างมั่วตอนนี้
ทหารยกบนอ่ะ
ใช่ เราจะทำยังไงกับเขาดี ไอปอนได้สองเป้งเห็นไหมพอปอนได้สองเป้งทุกอย่างก็สงบขึ้น
นี่ไงสองเป้งแรกแล้วล่ะ
Onwards to victory!
มันยิงมาจากไหน
ปอนกดปุ๊บที่อันกดอันติมาเลยเนี่ยเพื่อปอนเลยเนี่ย
โอ้แซงอยู่ครับ
กูเจ็บ
โอ้ยซอมบ้าโอ้ย
จริงๆนะกูยิงไม่โดนเลย เวนเอ้ย
มาข้างหลังซอมบ้าข้างหลัง
มันแวบไปไหนวะ
This is not the end. Much better.
ยูเซวันอา
แถวนี้แหละ
อืม
โอ้ โอ้ โอ้
I'm taking care.
ยิงเข้าไปพวกคนมีปืน
โอ้ยเฮียยิงเฮียอะไรนั่นหนักเนี่ย
ยิง
มันก็ชุบเก่งจริงๆคนคนนี้
เฮ้ยทำไมตายหมดเลยอ่ะ
โดนแผดเผา
ต้องต้องได้เวลาตายมั่งแล้วจะได้จะได้ regroup กับเพื่อนๆอ่ะ ว้าว
เอา
เดี๋ยวปล่อยบ๊อบก่อนเดี๋ยวมันมีแปดสิบเปอร์แล้ว
ไปเลย
จริงๆกูยังไง
ไมบ๊อบไง
รถรถรถ
ไมบ๊อบไมเลิฟเรียบร้อยเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้เพราะว่าเข้าไปแล้วนะฮะ
ทันแล้ว ถอยถอย
ซอมบ้าแม่งอยู่
โอ้ยเหี้ยเอ้ยรำคาญ
โอ้มันมีโล่อะคุณ อืม พิรพาขอสักสองเป้ง เออได้แล้วอ่ะ เอาอีกเอาอีก
Onwards to victory.
มันมีเอาก้นนะเว้ย
มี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 อันนี้มัน
เอาเลย
แวร์ โหกดทุกคนกดอันติกันทุกคน
โอ้บอสนิ่งเลย
เขาทำอะไรวะ
ฟัก
บ๊อบโดน อี เอ็ม พี
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยหลับปุ๋ยเลยสัส
อืม
ดึกแล้วไง โอ้
ซ้ายซ้ายซ้าย
Somebody wants
ตายจริงตายจริงจริงจริงมา
โอ้ย
โอ้โห Got you in my sight where ก็ไม่รู้
หายละ หายละเรียบร้อยละ
อะไรอยู่นี่วะ ขอเปลี่ยนตัวได้บอ เยอะ
มันไปเล่นก็ได้
อืม แอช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 ขอฮิวด้วยแอชอยู่ในห้องนี้
เมอร์ซี่ตาเมอร์ซี่ตาเมอร์ซี่ตา
ไหนวะ
ตายแล้วจ้า
รอแป๊บไม่ต้องรอแป๊บอะรอเกิดเลยด้วย
เอานะจบตอนนี้ไปรอฟังเพลงกันนะที่เขาซุ่มซ้อมมาทั้งวัน
<laughs> ให้เอาเขินเขิน Reaper อยู่ข้างบนมันปล่อยบอลลงมาไอฮาร์พุ่งไปแล้ว เอื้อ
อุ้ยเหี้ย
ทำไงดีวะบ๊อบก็อยู่อ่ะบ๊อบไลฮาร์ดแล้วก็ริปเปอร์
เปิดจะตายแล้วนะเปิดจะตาย
ไอ้นี่ไอ้ทหารด้วยทหารด้วยทหารอยู่ไหนวะ เออบีคัมมีเบียไม่สนใจไปรถด้วยรถรถ ไลฮาร์ดไปไหนเอาอ่ะ
ไม่ทุกที่ไม่ทุกที่มันตรงลงมา
เนี่ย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  แม่งทุบแน่เลยวะ
เอาลิงข้างแล้ว
ลิงข้างบัลลังก์เดือด อยากได้เมอร์ พิรพาดเป็นฮันโซแล้วหรือ
ใช่
Left the game ไปเลย
ออกแม่งเลยแล้วกัน
โอ้ยหล่น ทหารจะวิ่งไปไหนวะ
ยิงกระโดดมาเอาเลือดเองนะไม่ตามนะไกลไปนะ
ไม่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 ไปแล้วไม่ไปกลับมา
ไรฮะขึ้นไปเอาเจ้าไว้เลย
ไลฮาร์ดหลังหลังไลฮาร์ดมาเพียบเลยไม่ใช่ไลฮาร์ดตัวเดียว
ไลฮาร์ดมาขวามามาซ้ายมาข้างนอกอะข้างนอก มันจะ ulti ปะวะ
ทหารขึ้นมาข้างบนว่ะ
ไลฮาร์ดจะแฮม
ขึ้นมาข้างบนว่ะ
โอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีโล่
ไหน
หืมเมอร์ซี่ล่วงว่ะคุณ อุ้ยโดนแฮ็กจบ
เออคอนตูไปก่อนห้าตัว
มันชุบรายขึ้นมาว่ะ
ได้อยู่
เมอร์ซี่ไปไหน
ตายดิตบแรกเลยเมื่อกี้
ไม่เมอร์ซี่เขาเมอร์ซี่เขาอยู่อยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นเนี่ย somebody เอ้ยหนีทันวะ ไปไปไป
ซอมบ้าจะมี อี เอ็ม พี นะอ๋อมันเปลี่ยนว่ะไม่มีละ
ไม่มีไม่มี จังเกรดเพิ่งเปลี่ยนมาปะ ไม่น่าจะมี ulti กันนะ
ไม่จริงจังมากกับการลงไปดูไว้นะ
มันจะแฮมไปเลย
ตายตายก่อนได้แฮมสามสิบวิสุดท้ายยังไง วิ
ทหารหลังทหารหลัง จบจบ
โอ้โห โอ้โหตัวไม่ตายนะ
แล้วก็ becomes me
ครับผม ผมว่าวเลยจริงๆเฮ้ยมาสองตัวมาอีกสองตัวข้างบน
ไอ้จังบน
จังเลย จังอาจจะมีไม้ตัว
<laughs> จังก็ทำอะไรจังก็รอปล่อยแล้วอ่ะ ไม่ลงมาสักทีวะ
ใช่
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันคนดูเจ็ดคนวะ
เอามาแกล้งแล้วลูกศิษย์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้กำลัง overtime กันอยู่ในเกม Overwatch
เนี่ยเหตุผลที่พี่ไม่อยากเล่นเมอร์ซี่เข้าใจปะ
เพราะว่า
เล่นก็ชนะ
<laughs> ใช่หรือเปล่า